วิดีโอไม่ไหวก็ทำคลิปวิดีโอทำเพจขอความช่วยเหลือขึ้นมาใน Facebook ของตัวเองในสื่อของตัวเอง ก็จะมีคนเข้าไปทำการช่วยเหลือนะครับส่วนในกรุงเทพมหานครมีการประเมินว่ามันจะไม่เหมือนปี 54 จะไม่ท่วมหนักขนาดนั้นแต่มันจะเกิดน้ำท่วมขังปฏิเสธไม่ได้ นะครับระยะสั้นระยะยาวมันจะเกิดขึ้นเพราะในกรุงเทพมหานครยังไม่ได้มีการขุดลอกห้วยหนองคลองบึงนะครับน้ำแม่แม่น้ำเพื่อมีการเตรียมพร้อมน้ำท่วมมันต้องใช้เวลาอีกประมาณเดือน2เดือนนั่นหมายความว่าการเตรียมพร้อมของรัฐบาลยังคงมีเวลาอยู่นะครับโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครฮะต้องทำการขุดลอกห้วยหนองคลองบึงน้ำแม่แม่น้ำ นะครับอุโมงค์ยักษ์ที่มีเศษขยะเนี่ยต้องเคลียร์รีบเคลียร์นะมีเวลาเดือน2เดือนอยู่ นะครับมันจะทำให้สถานการณ์จากหนัก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องของน้ำท่วมมีคนตั้งคำถามว่าน้ำจะท่วมทำยังไงจะต้องอพยพไปอยู่ที่ไหนจะต้องทำยังไงต่อไป ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
ภายในไม่กี่ชั่วโมง2 เมตร น้ำขึ้น2 เมตร ไอ้ที่นี่ถ้าทำไปทำมานะปุ้มเดียว น้ำ2 เมตรนะ ก็จะทำยังไง คนจะอยู่ที่ไหน ดังนั้นมันด่วนที่สุดทำคืนนี้เลย อันนี้ <laughs> ก็ เสริมที่กล่าวเมื่อกี้ อันนี้ถ้าใครมีความคิดอะไร ก็แจ้งมา จะได้ช่วยกันทำจะได้รับรู้กันพร้อมกัน
นะครับแล้วก็ห่างจาก ท้ายเขื่อนเจ้าพระยาจริงๆเนี่ยประมาณสัก10 กว่ากิโลเมตรนะครับจุดที่ผมยืนอยู่ณขณะนี้ นะครับ นี่คือ โรงพยาบาลประจำตำบล นะครับ โพนางดำออกนะครับถ้าเราจะเข้ามาดูด้านในนะครับ ระดับน้ำอยู่ประมาณเกือบถึงเอวผมนะครับแล้วก็ด้านในซึ่งเคยเป็นทั้ง ห้องรักษา นะครับจุดที่พักรอห้องปฐมพยาบาลต่างๆเนี่ยตอนนี้ไม่สามารถใช้การได้แล้วนะครับ ส่วน ด้านขวาของผมนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดเราจะเห็นเนี่ยมีป้ายติดอยู่ นะครับว่าเป็นเตียง ตรวจครรภ์ นะครับแน่นอนตอนนี้ไม่สามารถทำอะไรได้เลย ข้าวของบางอย่างก็ยังอยู่ในสภาพอย่างที่เห็น นะครับทีวีนะครับ ก็ยังไม่สามารถขนย้ายออกไปได้โชคดีที่โอเคระดับน้ำนะตอนนี้ยังไม่ขึ้นสูงสักเท่าไหร่นะครับขณะเดียวกันเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นห้องประจำของ หมอพยาบาลด้วยนะครับ หมอเวรต่างๆก็จะมาเข้าเวรรักษาผู้ป่วยอยู่ที่นี่นี่เป็นห้องปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ นะครับ อย่างที่เห็นครับ สภาพไม่สามารถทำอะไรได้แล้วของทุกอย่างต้องย้ายขึ้นชั้น2นะครับขณะเดียวกันเนี่ยผู้ป่วย เห็นสภาพนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเข้ามาทำการรักษาได้ยังไง นะครับ แม้แต่จะเป็นการเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆก็ตามเนี่ย ที่นี่นะครับยังเป็น ศูนย์นะครับในการ คัดกรองผู้ป่วยโควิด -19 ด้วยนะครับแต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างต้องถูก ฟรีซไว้เบรกไว้ไม่สามารถทำอะไรได้แน่นอนความเสียหายที่เกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะจุดนี้เพราะว่าที่โพนางดำตกมีทั้งหมด8หมู่7หมู่ได้รับผลกระทบ นะครับเพราะจากน้ำที่ระบายมาจาก ท้ายเขื่อนเจ้าพระยานะครับ
ตรวจสอบผ่านระบบ การประชุมออนไลน์ ก็ตอนนี้ทางภาค 6 เนี่ยที่เพชรบูรณ์นี่ก็น้ำก็ลดแล้ว นะครับ ส่วนที่ภาค 3 ก็จะมีที่โคราชกับที่ชัยภูมิ ซึ่งชัยภูมิตอนนี้หนักสุด แล้วส่วนที่ภาค 1 ก็จะมีลพบุรี ซึ่งสถานการณ์ก็ดีขึ้นแล้ว นะครับ ทางการช่วยเหลือเนี่ย ของทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้จัดเรือของตำรวจน้ำเข้าพื้นที่ ซึ่งบางส่วนเนี่ยไปถึงแล้วนะครับ บางส่วนก็กำลังเดินทางอยู่ แล้วก็มีเรื่องของการช่วยเหลือ ตำรวจด้วยกันเอง กับการช่วยเหลือประชาชน นะครับ ซึ่งเราก็พยายามจะทำให้ฟังก์ชันการทำงานของตำรวจยังทำงานได้อยู่ ไม่ว่าจะเป็นการรับแจ้งความต่างๆ หรือการไปถึงที่เกิดเหตุ รวมถึงการช่วยเหลือในเรื่องของการ บรรเทาสาธารณภัยด้วยนะครับ อุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือต่างๆนี่ก็ตามที่ร้องขอมา ซึ่งก็กำชับให้ ทุกจังหวัดเนี่ย จัดตั้งศูนย์บริหารเหตุการณ์ นะครับ กรณีที่มีความช่วยเหลือหรือต้องการความช่วยเหลืออย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยก็ต้องมีการรวมศูนย์และบริหาร ให้เกิดประโยชน์สูงสุด นะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการ ส่งเสบียงอาหารต่างๆ เข้าสู่พื้นที่ ที่ประสบภัยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีปัญหาข้อขัดข้องแต่อย่างใด ก็จะมีการติดตามการทำงานทุกวัน ครับก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเราจะต้องทำงานในเรื่องของการไปถึงที่เกิดเหตุ หรือการเข้าถึง ความช่วยเข้าให้การช่วยเหลือต่างๆได้นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ก็ได้สอบถามเรื่องของ จุดบริการต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น วันก่อนนี้โรงพักลำสนธิเนี่ยเข้าไม่ได้ นะครับ ว่าประชาชนจะเข้ามารับแจ้งเนี่ยทำยังไง ตอนนี้เข้าได้แล้ว แต่ก็ให้หาพิจารณาหาพื้นที่ ปฏิบัติการ หรือไม่ก็โรงพักชัยภูมิอย่างเงี้ยนะครับ ตอนนี้เนี่ย ก็จะตั้งศูนย์รับบริการนอกสถานีตำรวจ เนื่องจากตัวสถานีตำรวจเข้าไม่ได้ แต่ในเรื่องของการระงับเหตุนะครับ นอกจากจะจัดสายตรวจดูแลแล้วเนี่ยเราก็พิจารณาเรื่องของการใช้ยานพาหนะด้วย นะครับ ว่าตอนนี้มียานพาหนะอะไรที่ขาดแคลนนะครับ เรือจำเป็นต้องใช้ไหม อย่างชัยภูมิเนี่ยยังจำเป็นต้องใช้อยู่ นะครับ แต่ว่าจังหวัดอื่นก็ยังใช้รถใช้อะไรอยู่ กรณีที่มีการอพยพพี่น้องประชาชนมาอยู่ที่ศูนย์ต่างๆ ก็ต้องจัดกำลังดูแลเรื่องความปลอดภัย
น้ำที่เริ่มท่วมตั้งแต่ภาคเหนือไล่ลงไปเลยนะครับไล่ในภาคเหนือค่อยๆภาคเหนือก็ลดเสร็จไปเริ่มเข้าสู่ภาคกลางนะภาคเหนือตอนล่าง นะครับพิษณุโลกนครสวรรค์นะครับลพบุรีนะฮะและอีกหลายจังหวัดโคราชก็เผชิญกับปัญหาน้ำท่วม นะครับน้ำทั้งหมดที่กำลังท่วมตอนนี้มุ่งหน้าไปสู่แม่น้ำเจ้าพระยา ผ่านปิงวังยมน่านนะครับมุ่งหน้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยาเขื่อนที่เจ้าพระยาเนี่ยนะฮะ จากรายงานของ เจ้าที่ของรัฐอธิบดีกรมชลประทานบอกว่าน้ำปริมาณน้ำที่เจ้าพระยายังคงเพียงพอรองรับได้นะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบว่าในเหมือนจะเหมือนปี54หรือเปล่าปี54เนี่ย นะก็ตกทั้งต้นเขื่อนนะแล้วก็ท้ายเขื่อนก็เลยเกิดน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดตอนนี้พลเอกประยุทธ์ก็บอกว่ามีแผนที่เตรียมพร้อมเรื่องของรับมือน้ำท่วมแล้วแล้วก็มีการสั่งการไปยังคณะรัฐมนตรีโดยมอบให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเป็นผู้ประสานงานให้รัฐมนตรีลงพื้นที่นะครับไปทำการช่วยเหลือประชาชนให้มากขึ้น นะครับสิ่งเหล่านี้กำลังเกิดขึ้นในช่วงระหว่างนี้ ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับถ้าน้ำจะท่วมบ้านทำยังไงเอาไม่ยังไม่พูดถึงกรุงเทพนะเอาจังหวัดอื่นๆนะน้ำจะท่วมนะครับต้องติดตามข่าวสารตอนนี้มีแอปพลิเคชันในการติดตามข่าวสารให้ติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง เรื่องของน้ำจะท่วมนะครับเป็นส่วนที่เตรียมพร้อมได้แต่เราไม่สามารถหยุดยั้งภัยธรรมชาติได้แต่เตรียมพร้อมระมัดระวังได้แต่ไปหยุดยั้งมันไม่ได้ นะครับจะไปสวดมนต์ก็ช่วยไม่ได้ไม่สวดมนต์ก็ช่วยไม่ได้ นะครับ วิธีการก็คือต้องระวังนะครับระวังอะไรถ้าเป็นบ้านเรานะครับ บ้านผมก็เคยเจอปัญหาน้ำท่วมนะครับวิธีการเบื้องต้นก็เอากระสอบทรายมาเรียงหน้าบ้านท้ายบ้านจุดที่ท่อระบายน้ำ จะเข้ามาให้สูงประมาณสักฟุต2ฟุตก่อนดูจากสถิติครั้งล่าสุด มันท่วมเท่าไหร่คราวนี้ก็ระวังป้องกันให้ดีนะครับชั้นล่างก็จะมีคัทเอาท์ก็ยกคัทเอาท์ลงนะครับถ้าน้ำทะลักเข้ามามันก็จะไม่เข้าไปตามเต้าไฟต่างๆนะครับส่งผลทำให้ไฟดูดเสาไฟฟ้าต่างๆอย่าไปสัมผัสเวลาเดิน นะไปตามน้ำเนี่ยอย่าไปสัมผัสนะครับเสาไฟฟ้าเพราะโอกาสจะเกิดไฟดูดได้สูงแต่นะครับ ถ้าต้องการความช่วยเหลือนะครับท่านก็สามารถที่จะโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานราชการนะครับทำคลิปวิดีโอไม่ไหวก็ทำคลิปวิดีโอทำเพจขอความช่วยเหลือขึ้นมาใน Facebook ของตัวเองในสื่อของตัวเอง ก็จะมีคนเข้าไปทำการช่วยเหลือนะครับส่วนในกรุงเทพมหานครมีการประเมินว่ามันจะไม่เหมือนปี54จะไม่ท่วมหนักขนาดนั้นแต่มันจะเกิดน้ำท่วมขังปฏิเสธไม่ได้ นะครับระยะสั้นระยะยาวมันจะเกิดขึ้นเพราะในกรุงเทพมหานครยังไม่ได้มีการขุดลอกห้วยหนองคลองบึงนะครับน้ำแม่แม่น้ำเพื่อมีการเตรียมพร้อมน้ำท่วมมันต้องใช้เวลาอีกประมาณเดือน2เดือนนั่นหมายความว่าการเตรียมพร้อมของรัฐบาลยังคงมีเวลาอยู่นะครับโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครฮะต้องทำการขุดลอกห้วยหนองคลองบึงน้ำแม่แม่น้ำ นะครับอุโมงค์ยักษ์ที่มีเศษขยะเนี่ยต้องเคลียร์รีบเคลียร์นะมีเวลาเดือน2เดือนอยู่ นะครับมันจะทำให้สถานการณ์จากหนักกลายเป็นเบานะครับถ้าเกิดน้ำท่วมขึ้นมาในกรุงเทพมหานครมีคนถามผมว่าจะอพยพไปที่ไหนดี นะครับในปี 2554 ผมก็ถูกตั้งคำถามแบบนี้จำได้เลยปี 54 นะครับใน Twitter ตอนนั้นมีคนถามว่า ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วเราควรจะย้ายไปที่ไหน ย้ายไปในพื้นที่ชลบุรี ใกล้กรุงเทพมหานครที่สุดคือชลบุรีจะปลอดภัย นะครับเรื่องของน้ำท่วม นะครับทุกครั้งคราวที่แล้วก็ผมก็แนะนำแบบนี้บางคนไม่ยอมออกอยู่บ้านดูไฟดูดตายนะครับไม่งั้นก็เป็นโรคฉี่หนู ไม่งั้นก็คือเสียดายทรัพย์สินนะฮะก็รู้ว่ามันจะพร้อมก็ย้ายบ้านยกของขึ้นสูงซะ นะครับก็ไปพักผ่อนสัก5 วัน 10 วัน นะฮะถือว่าไปพักผ่อนต่างจังหวัด เพื่อหนีน้ำเป็นการชั่วคราวผมเรียนย้ำฮะยังไงกรุงเทพมหานครเนี่ยน้ำก็ท่วม นะฝนไม่ตกมันก็ท่วม นะครับสาเหตุเกิดจากอะไรขั้วโลกเหนือ มีการ เขาเรียกว่าละลายของน้ำแข็งมากขึ้นจากสภาวะโลกร้อนนะครับพื้นที่ดินเนี่ยมันน้อยกว่าน้ำนะฮะกรุงเทพมันเป็นปากอ่าวทำให้น้ำมันเอ่อเข้ามาคนสมัยก่อนคนโบราณเนี่ย จะตั้งชุมชนจะตั้งหมู่บ้านเนี่ยนะจะต้องไปตั้งริมแม่น้ำเพราะสามารถดื่มกินใช้ทำความสะอาดซักอบรีดนะครับสามารถเป็นที่ปลดทุกข์นะใช้แม่น้ำเป็นที่สำคัญแต่ปัจจุบันเนี่ยไม่ยอมย้ายออกมายังคงอยู่ในพื้นที่เดิม และประกอบกับขั้วโลกเหนือเนี่ยนะครับน้ำแข็งมาละลายมากปริมาณน้ำจึงสูงขึ้นเวลาน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมนะครับจึงเกิดขึ้นเพราะน้ำปิงวังยมน่านพอฝนตกหนักขึ้นมามันก็จะแห่ไหลลงผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้กับกรุงเทพมหานครจึงเกิดน้ำท่วมอยู่บ่อยครั้งจึงเป็นที่มาของผมเรียนอยู่เสมอว่าต้องมีนิวแลนด์ หรือแผ่นดินใหม่เมืองธุรกิจต้องย้ายออกไป นะครับเพื่อจะสร้างแผ่นดินใหม่ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำมาแล้วในพม่าในอินโดนีเซียในหลายประเทศฮะกำลังเข้าสู่กระบวนการย้ายเมืองใหม่นะครับเพื่อเข้าสู่สถานการณ์ปัจจุบันเพื่อไม่ให้เผชิญกับปัญหาน้ำท่วมมิฉะนั้นจะแก้ปัญหาซ้ำซากเหมือนดังกรุงเทพมหานครเป็นอยู่ณปัจจุบันโอกาสที่กรุงเทพมหานครจะเกิดน้ำท่วมได้หรือไม่มีความเป็นไปได้ค่อนข้างจะสูงอยู่ที่ไหนพายุจะมาอีก4ลูกที่สำคัญก็คือว่าในเชิงสถิติหลังจาก20นะครับสิงหาคมพุทธศักราช2564และ 28 กันยายนพุทธศักราช 2564 ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นปัจจุบัน การเปลี่ยนแปลงทางการเมืองเกิดขึ้นในญี่ปุ่นนะครับแคนาดาแล้วก็ล่าสุดที่เยอรมันมีกำลังจะมีการเลือกตั้งในฝรั่งเศสก็กำลังจะมีการเลือกตั้งเกิดขึ้นในหลายประเทศมีการรัฐประหารเกิดขึ้น นะครับเรื่องภัยธรรมชาติไม่ต้องถามว่าอินโดนีเซียญี่ปุ่นนะครับสหรัฐอเมริการวมทั้งไทยเผชิญกับภัยธรรมชาติอย่างต่อเนื่องและติดต่อกันอย่างหนักซึ่งผมเรียนย้ำในช่วงเวลานะมันจะหนักหลัง20 สิงหาเนี่ยหนักกว่าเดิม5เท่าหลัง28 สิงหาหนักกว่าเดิม5เท่านั่นหมายความว่ารวมกัน จะหนักกว่าเดิม10เท่าในเชิงสถิติวิธีป้องกันก็ต้องเตรียมพร้อมภัยธรรมชาติเราแก้ไม่ได้นะฮะแต่เราระวังป้องกันตัวเองและครอบครัวได้อย่าไปรอโอ้ยน้ำท่วมกลัวทรัพย์สินเสียหาย ปิดบ้านล็อกประตูให้เรียบร้อยถอยออกมา เอาตัวเองและครอบครัวให้รอดจากนั้นก็รัฐบาลก็จะทำการเยียวยาเหมือนปีพุทธศักราช 2554 ที่ผ่านมา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดไลค์ให้
วันที่ในชีวิต นั้นมีแต่คืนไร้ดาว เมื่อมองด้วยใจปวดร้าว เห็นมีแต่ความมืดมน พรหมลิขิตขีดซ้ำเคราะห์กรรมกระหน่ำต้องจำทุกทน ทุกอย่างมันดูสับสน ต่างเป็นคนไม่มีความหวัง
เหมือนทุกวันเป็นวันสุดท้าย ชีวิตไม่มีความหมาย ทนอยู่กับลมหายใจ ที่มันไร้ค่า ขอแค่เพียงโอกาสสักครั้ง ต่อเติมพลังให้แสงนำไป แม้เป็นโอกาสสุดท้ายฉันก็ยังหวัง รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้งถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อยไกลสุดไกลเท่าไร จะอยากเพียงใดต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ ยังมีหวัง
วันที่ในชีวิต นั้นมีแต่คืนไร้ดาว เมื่อมองด้วยใจปวดร้าว เห็นมีแต่ความมืดมน พรหมลิขิตคิดซ้ำ เคราะห์กรรมกระหน่ำต้องจำทุกทน ทุกอย่างมันดูสับสน ดังเป็นคนไม่มีความหวัง
เหมือนต้องอยู่เป็นวันสุดท้าย ชีวิตไม่มีความหมาย ทนอยู่กับลมหายใจที่มันไร้ค่า ขอแค่เพียงโอกาสสักครั้ง ต่อเติมพลังให้แสงนำไป แม้เป็นโอกาสสุดท้ายฉันก็ยังหวัง รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้ง ถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อยไกลสุดไกลเท่าไร จะอยากเพียงไรต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ รอแสง แสงแห่งความหวังสักครั้ง ถ้ายังมีลมหายใจ อยู่ไหน ต่อยไกลสุดไกลแสนไกล จะอยากเพียงไรต้องไป ตราบที่ยังมีลมหายใจ ยังมีหวัง